สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันนะคะกับแนวทางเนาะแนวทางสองตัวนะคะสองตัวสามตัวแล้วก็หลักร้อยนะคะ เราจับหลักร้อยกันนะคะทุกคน อ่ามาดูนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เน้นและย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้จักรยานนะคะ ในการรับชมรับฟังเนาะมาดูนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เป็นแนวทางที่ดีที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ตัวนี้นะคะคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะสองตัวบนสามตัวบนแล้วก็หลักร้อยนะคะ เราจับประกบกันนะคะ เราจับประกบกันนะคะ แล้วก็จบคลิปนี้นะคะ รอเจอกันอีกทีนะคะ กับชุดสรุปตอนเย็นนะคะ ชุดสรุปนี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เราจะมาวิเคราะห์กันเนาะกับชุดสรุปนะคะ ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เอามาดูกันก่อนเลยนะคะ ผลออกนะคะ สี่ห้าเก้า สี่แปด นะคะ อันนี้ก็คือบนเนาะทุกคนนะคะแอดมีข้อสังเกตนะคะ มีข้อสังเกตแอดก็เพิ่งสังเกตสูตรตัวเองนะคะ เพราะว่าเราก็สังเกตสามตัวใช่ไหมคะสามตัวนะคะสามตัวมันมาแถวหลังนะคะ มันมาแถบนี้นะคะ เวลามันเข้ามันเข้าแถบนี้เกือบทุกงวดนะคะสามตัวเนาะแอดก็เลยมาสังเกตสองตัวเอ้า จริงด้วยเฮ้ยเพราะว่าสามตัวมันเข้าประมาณสองแถบนี้นะคะ เอ้าถ้าแบบว่าเราสังเกตเนาะเราสังเกตสามตัวมันมาแถบหลังดีนะคะสองตัวมันก็ต้องเป็นแถบนี้สิเนาะแอดก็นึกเนาะ เพิ่งรู้นะคะเพิ่งรู้ก็ตอนมาสังเกตนี่แหละค่ะเอ้าและแสดงว่ามันเอาหลักหน่วยเป็นยึดฐานนะคะ ตัวเด่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเด่นเนาะก็จะเด่นสี่ห้าใช่ไหมคะบนนะคะ บนของเรานะคะนี่แอดสังเกตเนาะงวดก่อนนี่ก็ก็ต้องเป็นเด่นสี่ห้าสิเนาะถ้าถ้าอย่างนั้นนะเราเอาหลักหน่วยนะคะ เราเอาหลักหน่วยยึดเป็นพื้นฐานนะคะ หลักหน่วยยึดเป็นพื้นฐานเอาแบบว่าสายรูดนะคะ สายรูดแบบว่าไม่ต้องอะไรตำแหน่งนะคะสี่ห้านะคะ ทุกคนนี่เนาะแอดก็เลยไม่ มาลองสังเกตย้อนดูนะคะ มาลองสังเกตย้อนดูค่ะทุกคน มาลองสังเกตย้อนดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอานี้ลองเป็นพื้นฐานก่อนเนาะ มาลองสังเกตย้อนดูนะคะ งวดเก่านะคะ งวดเก่าๆเนาะ แอดก็เลยเปิดย้อนดูค่ะทีนี้นะคะ นี่นะคะ เอาหลักหน่วยนะคะ ยึดพื้นฐานนะคะ เอาถ้าแบบว่าไอ้นี่นะคะ เก้าศูนย์นะคะ แสดงว่าบนมีเก้ามีศูนย์เนี่ย มันก็ออก มันก็ออกแปดเก้านี่นะคะ ทุกคนเห็นบ่ อันนี้เราวางตำแหน่งถูกว่ามันมาเห็นไหม มันมาสองแถวหลังเนี่ยค่ะ สองแถวหลังนะคะ มันจะเข้าเหมือนอย่างนี้เห็นไหม เออเนี่ยสองแถวหลังนะคะ นี่เห็นบ่เก้าศูนย์นะคะ แอดก็เลยย้อนอีกงวดหนึ่งนะคะ ย้อนอีกงวดหนึ่งให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ย้อนอีกงวดหนึ่งเนาะ งวดที่มันเข้าสามตัวตรงอะค่ะ ย้อนอีกงวดหนึ่งนะคะ ย้อนอีกงวดหนึ่งให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เอาไม่ใช่สิ หนึ่งหกสี่เนาะ โอ้ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะ นี่นะคะ หมายถึงตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นบนนะคะ ตัวเด่นบนนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้มันไม่เข้านะคะ เพราะว่าบนมันออกหนึ่งหกสี่นะคะ หนึ่งหกสี่นะคะ อันนี้มันออกหนึ่งหกสี่เนาะงวดนี้นะคะ มันก็เป็นห้าหก เออ แอดก็เลยว่า เอ๊ะ <laughs> แอดก็มีเอ๊ะหลายเอ๊ะเหลือเกินนะคะ ห่วย ถ้างั้นเราก็มาสังเกตแสดงว่าบนงวดนี้ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่เนาะ เอาให้ดูก่อนนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เราได้นะคะ ถ้าใครกลับนะคะ เพราะว่าสามตัวนะคะ สามตัวเราเน้นไปที่ตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ เน้นไปตรงตำแหน่งนี้ จับตามองค่ะ จับตามองน่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ นี่ สามตัวนะคะ เวลามันเข้าเห็นไหมนี่ โอ้ เสียดายนะคะ หลักเราผิดค่ะ หลักร้อยเราผิดนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเราวางถึง ถึงหลักร้อยไม่ผิดเราก็ไม่ได้ตรงๆค่ะ เราจะได้โต๊ดทันทีนะคะ เพราะว่าหลักสิบมันมาอยู่ตรงนี้นะคะ ห้ามันมาหลักสิบค่ะ แต่ว่าแอดให้ห้าไปหลักหน่วยนะคะ แอดไม่มีห้าเก้านะคะ ทุกคน ถึงว่าห้ามาหลักสิบก็ไม่มีห้าเก้านะคะนี่ มันไม่มีห้าเก้า มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้านะคะ เออ ไม่ได้ค่ะ ได้โต๊ด ถ้าถ้าหลักร้อยไม่หลุดก็คือได้แค่โต๊ดนะคะ ได้แค่โต๊ด เอ้า มาดูกันนะคะ มาดูกันงวดนี้เลยนะคะ มาดูงวดนี้เลยเนาะ จับสามตัวด้วยนะคะ จับสามตัวด้วยนะคะ แอดวางตำแหน่งหลักร้อยก่อนเลยนะคะ ทุกคน หลักร้อยของเราได้มาแล้วนะคะ หลักร้อยของเราได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ หลักร้อยของเราเนาะ สี่ห้าเก้าศูนย์ค่ะ งวดนี้หลักร้อยนะคะ งวดนี้หลักร้อยตามสูตรนะคะ สูตรนี้นะคะ สิบงวดหลุดสองงวดนะคะ ก็คือเข้าไปแปดงวดนะคะ สิบงวดหลุดสองงวดเข้าไปแปดงวดค่ะทุกคน นี่ทำมาสิบงวดแล้วนะคะ เข้าไปแปดงวดนะคะ แต่ว่าตัวเด่นล่างนะคะ ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นนี่เข้าดีนะคะ ตัวเด่นเนาะ เอาไปประกบสูตรไหนได้บ้างเนาะนะคะ ถ้าเป็นตัวเด่นสี่ตัวนะคะ หาชุดประกบเนี่ย สี่ห้าเก้าศูนย์ค่ะ งวดนี้หลักร้อยให้ สี่ห้าเก้าศูนย์นะคะ สี่ห้าเก้าศูนย์นะคะเรามาวางตำแหน่งกันเลยนะคะเรามาวางตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะหลักสิบหลักหน่วยบนเราวางตำแหน่งกันเลยค่ะทุกคนจบคลิปนี้นะคะเจอกันกับชุดสรุปตอนเย็นเด้อค่ะแอดก็ไม่ได้ลีลาหรือว่าอะไรนะคะเพราะว่าแอดก็ลงตามสเต็ปที่เคยลงเลยนะคะทุกคนมันหลายคลิปแล้วแอดก็เฮ็ดบ่ทันนะคะทำไม่ทันเพิ่งตื่นด้วยนะคะก็รีบมาทำแนวทางให้ทุกคนเนาะมาดูหลักสิบนะคะหลักสิบบนของแอดนะคะแอดวางตำแหน่งหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะถือว่าเลขยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหลักหน่วยบนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตอนนี้บนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแสดงว่าบนมีสี่มีห้านะคะเอาที่แบบว่าไม่วางตำแหน่งนะคะแต่ว่า แต่ว่านะคะมันก็มีแต่นะคะบนของเรานะคะมันมันมันไอ้นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะเอาหลักหน่วยหลักสิบนะคะหน่วยหลักหน่วยดับหลักหน่วยดับหลักสิบมาตัดนะคะดับหลักหน่วยบนของเราเป็นเก้านะคะไม่มีค่ะเก้าเรามาอยู่หลักสิบค่ะไม่มีนะคะไม่ติดดับเลยนะคะนี่ไม่ติดดับเลยนะคะเก้าเรานะคะนี่เก้าที่เราใช้ตัดบนนะคะเก้ามาอยู่หลักหลักหน่วยค่ะอันนี้มันให้หลักสิบ หลอดไปค่ะ งวดนี้เลขเด่นเยอะเลยนะคะงวดนี้เลขเด่นเยอะเลยนะคะเลขเด่น เข้าทุกคู่เลยนะคะแต่ว่าแถวแรกมันยังไม่เดินนะคะ ดับสิบบนนะคะดับสิบบนดับสี่นะคะสิบบนนะคะสิบบนดับสี่ไม่ติดดับนะคะเพราะว่าสี่เราอยู่หลักหน่วยค่ะสี่เราอยู่หลักหน่วยนะคะซึ่งมาจับคู่กันนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะประกบหลักหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้านะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นี่คือนะคะ นี่คือตัวที่เราจับประกบคู่ทำไมแอดถึงไม่วงกลมตัวนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่เดินค่ะตำแหน่งแอดไม่รู้ว่ามันจะเดินตอนไหนนะคะตำแหน่งนี้มันยังไม่เดินนะคะแล้วถ้านะคะแล้วถ้านะคะเราจับ สามตัวของเรานะคะสามตัวของเราเนาะมันเป็นแถวหลังที่มันเดินใช่ไหมคะตำแหน่งที่มันเดินตอนนี้บนบนยังไงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดรอผลออกเนาะถ้าแสดงว่าบนต้องมีสี่มีห้าค่ะบนต้องมีสี่มีห้าถ้าเป็นหลักหน่วยสูตรนี้เนาะแสดงว่าบนนี่สี่ห้าเดินแล้วนะคะหลักหน่วยหลักสิบก็ช่างนะคะสี่ห้าเดินแล้วนะคะแต่ว่าสี่ขอสี่ให้เป็นหลักหน่วยนะคะเพราะว่าสี่เดินหลักสิบไม่ได้สี่ติดดับนะคะทุกคน เออ นี่สี่ห้าแสดงว่าจับตามองสี่ห้าบนจะมีไหมนะคะ สักตัวเอาแบบไม่ปักหลักนะคะอ่าถ้าตำแหน่งนี้มันเดินใช่ไหมคะตำแหน่งนี้มันเดินเนาะเราจับคู่แล้วนะคะ มาดูตัวเน้นของเรานะคะ ก็จะเป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เพราะของเราไม่ติดดับนะคะตำแหน่งที่มันเดินคือแถวหลังนะคะ แถวหลังสองแถวหลังที่เราสังเกตดูนะคะ ถ้ามันเดินนะคะ ถ้าไม่มีสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดนะคะ มันก็จะเป็นตัวเน้นๆเลยนะคะ ตัวเน้นๆเลย มันก็จะเป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าใช่ไหมคะนี่เจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะ เจ็ดสี่เจ็ดห้านะคะแปดสี่แปดห้านะคะเก้าสี่เก้าห้านะคะศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะ แต่แอดเทใจไปให้ห้านะคะ บนนะคะบนที่น่าจับตามองเลยเป็นห้านะคะแอดเทใจไปให้ห้าบนนะคะ เอาแบบไม่ปักหลักนะคะ เอาแบบไม่ปักหลักเนาะทุกคนเนาะอันนี้สังเกตจากสูตรนะคะแอดก็สังเกตจากสูตรเอานะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราก็ลองสังเกตกันดูนะคะ รอดูนะคะ พอเราจะจับตามองนะคะ แล้วเราสังเกตดูแล้วนะคะ มันจะมาไหมนะคะ เราจับตามองแล้วสังเกตดูแล้วมันจะมามันจะเข้าไหมนะคะ หรือว่ามันจะเข้าป่านะคะ แต่แอดก็ขอให้มันมาถ้ามาตัวเน้นตรงนี้นี่ถือว่าเฮ้ยมันมาสองแถวหลังเนี่ยค่ะสามตัวนะคะสามตัวมันก็จะเป็นตัวนี้ตัว เพราะว่ามันตำแหน่งเดียวกันนะคะแอดวางตำแหน่งไม่ได้สลับตำแหน่งอะไรเลยนะคะ เราก็วางตำแหน่งตามสูตรที่ให้นะคะ ตอนนี้บนหน้าลุ้นเลยนะคะ เป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าหรือหวยจะมาตัวเดิมบ่ค่ะหวยมาตัวเดิมนะคะ หรือว่าแปดสี่จะขึ้นบนคะแปดสี่จะขึ้นบนเอออันนี้น่าสงสัยน่าจับตามองมากเลยนะคะ หลักร้อยของเราเนาะหลักร้อยของเราเราก็ปักหลักไว้แล้วนะคะ ปักหลักไว้แล้วสี่ห้าเก้าศูนย์นะคะ ทุกคน สี่ห้าเก้าศูนย์ค่ะสี่ห้าเก้าศูนย์ของเรานะคะ สี่ห้าเก้าศูนย์ของเรานะคะ ตอนนี้เนาะอ่ะมาดูสามตัวกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตัวติดดับนะคะ เราก็เลยได้ชุดเต็มอย่างนี้นะคะ มาดูสี่กันนะคะตำแหน่งนี้มันยังไม่เดินค่ะตำแหน่งนี้มันยังไม่เดินแอดไม่รู้ว่ามันจะลอยมาตอนไหนนะคะ ถ้าว่าเป็นตำแหน่งนี้เนาะสี่ห้าเก้าศูนย์นะคะ อันนี้คือหลักร้อยเราวางไว้แล้วนะคะ หลักร้อยของเราสี่ห้าเก้าศูนย์นะคะ ขอให้เข้าตรงๆทีเทิร์ดนะคะ เอฟ ซี บอกนะคะ เอาก็ดูทรงดูเป็นแนวทางกันก่อนนะคะ ถ้าสี่นะคะก็จะได้สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สี่หกสาม สี่หกสี่ สี่หกห้านะคะ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้านะคะ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสอง สี่แปดสาม สี่แปดสี่ สี่แปดห้า สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม สี่เก้าสี่ สี่เก้าห้านะคะ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสามตัวนะคะ แอดก็เน้นให้ตำแหน่งนี้นะคะ เพราะว่างวดนี้จับได้ง่ายหน่อยนะคะ งวดนี้ตีตารางง่ายหน่อย เพราะว่ามันมันไม่ติดดับนะคะ มันไม่ติดดับค่ะทุกคน สี่ห้าเก้าศูนย์ นะคะ ตอนนี้ สี่ห้าเก้าศูนย์ นะคะ ห้า ก็ตามนี้เลยค่ะ หก ก็ตามนี้ เจ็ด ก็ตามนี้นะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าหลักร้อยของแอดนะคะ จะชนตัวไหนนะคะ จะเป็น สี่ห้า หรือว่า เก้าศูนย์ แต่ว่างวดก่อนนี่มันก็หลุดไปนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดหลุดหลุดเลยนะคะ หลุดยับเยินเลยนะคะ ทุกคนสำหรับสามตัวบนเนาะก็อย่างว่าละค่ะ มันก็จับยากนะคะ ทุกคนมันก็จับยากเด้ว่ามันจับง่ายๆเนาะเพราะว่าเราไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับสักสูตรเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เอามีห้าแปดหนึ่งล้านด้วยนะคะห้าแปดหนึ่งล้านเนาะนี่เนาะตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย หลักห้าก็ดีหลักเก้าก็ดีหลักศูนย์ก็ดีอันนี้ก็คือจอให้ดูนานหน่อยนะคะ จอให้ดูนานหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแถวหลังใช่ไหมคะถ้าเป็นแถวหลังแถวแถวที่น่าลุ้นนะคะ นี่นะคะ เราจับเราก็จับตามองสองแถบนี้นะคะสองแถบนี้เนาะ อ่าไม่รู้ว่ามันจะมันจะยังไงนะคะ ก็ขอให้มันเข้าสามตัวนะคะนี่ ไม่รู้มันจะมายังไงจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ขอให้แตกสามตัวเนาะสามตัวตรงนะคะ ขอให้มานะคะ จันทร์พุธศุกร์มันต้องแตกสักมือละค่ะ จันทร์หลุดแล้วนะคะ เหลือพุธกับศุกร์นะคะ ความหวังหมู่บ้านค่ะ พุธกับศุกร์นะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ มันหลายเว้ยแอดก็อ่านบ่ไหวค่ะ มันหลายค่ะ เออ เขียนก็คนเขียนก็ลายตาหมดแล้วนะคะสี่ห้าเก้าศูนย์นะคะสี่ห้าเก้าศูนย์เนาะมันจะมายังไงนะคะ โอ้ยแต่แอดว่าห้าบนนี้น่าลุ้นมากนะคะห้าบนนะคะอ่าถ้าแสดงว่าถ้าถ้าตัวนี้มันผ่านไปได้นะคะเออสายดูดนี่หวานเจี๊ยบดูดได้นี่ถ้ารูดแบบบ่คิดหยังเลยเนาะ เอาลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันอีกทีกับชุดสรุปนะคะไม่เห็นแนวทางไหนนะคะเจอกันชุดสรุปได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า